ワイルドキャノンバースト！
โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Dragonball Legends นะสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครครับ เป็นตัวละครระดับ ultra ใหม่นะครับอย่าง ซุปเปอร์ไซย่าครับโรเซโกคูแบล็กนั่นเอง
この気高き孤高の力、
มากับ เคียวอันใหญ่โต
とくと味わうがいい。
การ์ดค่อนข้างจะสวยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆกันก่อนดีกว่านะเพราะบอกเลยว่า มีค่อนข้างเยอะเลยตัวนี้ยัดมาเต็มที่เรามาเริ่มกันที่ตั้งแต่หมัดเลยแล้วกัน Strike Art นะครับสำหรับการ์ดใบนี้ก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะเลือดออกนะครับแน่นอนนะ 100% นะโดยที่การ์ดใบนี้ก็มี Blast Armor นะครับ ทางด้าน Blast Art เนี่ยถ้าตีโดนศัตรูนะครับจะทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะโดน damage แรงขึ้นอีก 10% นั่นเองนะ ต่อกันที่การ์ดฟ้านะครับการ์ดฟ้าเนี่ยก็จะมีความรุนแรงของการ์ดฟ้าแรงขึ้นอีก 15% แล้วก็ยกเลิก buff effect ของคู่ต่อสู้นะครับ แต่ถ้าโจมตีโดนคู่ต่อสู้เนี่ยคู่ต่อสู้จะติดสถานะโดน damage แรงขึ้นนะครับ 20% เพิ่มค่าการใช้ก๊าซต่างๆอีก 10 หน่วยนะครับนอกจากนี้ยังทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะเลือดออกแล้วก็ติดพิษนะครับ 100% นะโดยที่มีโอกาสอีก 40% ที่จะติดสถานะอัมพาตนะครับหรือ paralyze นะครับก็คือเงื้องะนะ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่การ์ดเขียวดีกว่านะครับอ๋อแล้วการ์ดใบนี้ก็ชนะการ์ดฟ้าบางประเภทได้ด้วยนะก็คือถ้าชนกันเนี่ยก็มีสิทธิ์โดนคู่ต่อสู้เลยไม่ต้องกดต้านกันเนาะ ส่วนกันที่การ์ดเขียวนะครับก็จะสุ่มทำลายการ์ดบนมือตัวเองนะครับแล้วก็จั่วทางด้านของ Strike Art กับการ์ดฟ้าขึ้นมือนะครับในใบถัดไปเนาะทำงาน 2 ครั้งต่อ 1 เกม แล้วก็ทำการรีคิ 50 หน่วยครับบวก damage เพิ่มขึ้น 20% นะครับสุ่มทำลายการ์ดบนมือของคู่ต่อสู้ 2 ใบนะครับแล้วก็ถ้าตัวละครนี้เนี่ยมีเลือดต่ำกว่า 50 หรือเท่ากับ 50% นะครับตัวละครนี้จะทำการฟื้นฟูเลือดนะครับ 25% นะ ทำงาน 1 ครั้งแล้วก็ทำการฟื้นฟูครับหรือว่าเพิ่ม unique gauge ให้กับตัวเองอีก 10% ทางด้าน Ultimate Skill นะครับก็จะบวกความรุนแรงของ Ultimate Damage แรงขึ้นนะครับอีก 20% เนาะลด Sustain Damage คัดคู่ต่อสู้ 30% แล้วก็ยกเลิกความสามารถเด้งเลือดเมื่อเลือดเหลือศูนย์ของคู่ต่อสู้นะครับเป็นเวลา 3 วิด้วยกันนะครับ เรามาต่อกันที่ทางด้านของ Ability ของ Super Saiyan Rose กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะทางด้านของ Ability นะครับ Main Ability นะครับตัวละครนี้ก็จะจั่ว Ultimate Card นะครับขึ้นมือนะทำการรีคินะครับ40 หน่วยรีเลือด 30% นะครับแล้วก็ยกเลิกนะครับสถานะอาการผิดปกตินะครับและยังยกเลิกการแพ้ธาตุอีก 20 วินะครับ นอกจากนี้จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะฟื้นฟูเลือดได้น้อยลงนะครับหรือว่าตัดการฟื้นฟูคู่ต่อสู้อีก 30% เป็นเวลา 30 วิด้วยกันนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability นะครับในส่วนของ Unique แรกนะครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นจะมี damage เพิ่มขึ้น 120%นะครับ แล้วก็มี Strike Damage เพิ่มอีก 20%รับ damage น้อยลง 65%นะครับ ลดค่าการใช้ Art Card ของ Strike Art ลง 10 หน่วยนะครับ แล้วก็ยังทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะโดน damage นะครับแรงขึ้นนะครับ 10%นะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อตัวละครนี้มีเลือดต่ำกว่าหรือเท่ากับ 50%เนี่ย ตัวละครนี้จะทำการจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือในใบถัดไปนะครับ แล้วก็สุ่มทำลายการ์ดบนมือคู่ต่อสู้ 3 ใบ แล้วก็ล็อก main คู่ต่อสู้อีก 5 วินะ นอกจากนี้ทุกๆ ครั้งที่ตัวละครนี้เจอหน้ากับศัตรูนะครับ จะทำการ regen เลือด 5%นะครับ รีคิ 25 หน่วยนะครับ บวกความเร็วจั่วการ์ด1เลเวลนะครับ อีก 10 วินาทีด้วยกันยาวมาก ยังมีอีก และถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะนะครับทางกายภาพใดๆก็ตามนะครับ แล้วตัวละครนี้โจมตีด้วย Strike Art นะครับ การ์ดฟ้าหรือว่า Ultimate Skill เนี่ย เราจะได้ damage เพิ่มเติมนะครับอีก 5%นะครับทำงาน 6 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะลด Sustain Damage Cut อีก 5%นะครับ สามารถทำงาน 6 ครั้งต่อ 1 เกมเหมือนกันนะ แล้วก็ทำการลดคิคู่ต่อสู้ 30 หน่วยนะครับ ล็อกการ์ดฟ้าคู่ต่อสู้ไม่ให้ใช้เป็นเวลา 3 วิด้วยกันนะ โอ้โห unique แรก ยาวเหยียดบอกเลยความสามารถมาเต็มฮะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อที่ Unique Ability ที่ 2 ดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับ Unique ที่ 2 ครับก็ตัวละครนี้จะมีความสามารถในการ cover change ครับเหมือนกับตัวละครทั่วไปนะโดยที่เป็นการ cover strike ครับต่อ combo กับการ์ดฟ้าได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Unique Gauge ของตัวละครนี้นะครับก็จะเพิ่มนะครับทุกครั้งที่ตัวละครนี้ใช้การ์ดต่างๆนะครับแล้วก็ถ้า Unique Gauge เต็มหลอดเมื่อไหร่นะครับตัวละครนี้จะทำการรีเลือด 25%นะครับทำงาน 1 ครั้ง บวกอัตราการฟื้นฟูคิ 70%นะครับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย cover change พิเศษจะถูกยกเลิกนะครับก็คือจะต่อการ์ดได้อีก 15 วิชิวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างนะครับก็คือถ้า Unique Gauge เต็มแล้วนะครับตัวละครนี้ทำการใช้ Strike Art เนี่ยจะทำการปลดความสามารถอีกความสามารถหนึ่งนะครับก็คือจะทำการ reset Unique Gauge นะครับกลับมานับใหม่ได้นะครับแล้วก็จั่ว Ultimate Card ขึ้นมือนะครับทำงาน 2 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับลดคิคู่ต่อสู้ 50 หน่วย แล้วก็ฟื้นฟูเกจหลบนะครับกลับมาใช้ได้ใหม่นะ แล้วก็ในส่วนด้านล่างนะครับในความสามารถนี้นะครับก็คือถ้าตัวละครที่ทำการ cover change เนี่ยจะทำการยกเลิกการแพ้ธาตุ5วินะครับป้องกันการแพ้ธาตุเนาะแล้วก็ลดความเร็วจั่วการ์ดคู่ต่อสู้1เลเวลนะครับแล้วก็ล็อก main ability คู่ต่อสู้ด้วย แล้วก็ถ้าคู่ต่อสู้โจมตีจบ combo ในตัวละครนี้นะครับตัวละครนี้จะได้ damage เพิ่มขึ้น 20%บวกความรุนแรงของ strike damage ใบถัดไปแรงขึ้นอีก 30%นะครับลดคีคู่ต่อสู้อีก 20 หน่วย แล้วก็ลดลูกแก้วดราก้อนบอลอีก 1 ลูกด้วยกันนะครับทำงาน 2 ครั้งนะ โอ้โห ความสามารถโคตรเยอะบอกเลยว่าเยอะมาก <laughs> เยอะจริง โดยที่ความสามารถมันก็เป็นการเอาความสามารถของ Goku black แล้วก็ซูเปอร์ไซย่าโรเซตัวเก่าๆมายำรวมกันเป็นตัวนี้นะนี่ไม่เรียกยำดีกว่าเรียกเอามาเกือบหมด ส่วนทีมแล้วก็ Equipment ก็จะประมาณนี้นะ โดยที่ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้ซุปเปอร์ไซย่าโรเซผมเนี่ย 8 ดาวครับ แต่ว่าคลิปใน PVP เนี่ยผมอัดไว้ก่อนที่จะเปิดได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คืออยู่ที่ 5 ดาวนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของ Equipment เนี่ยผมแนะนำว่าจะใส่แบบผมก็ได้นะครับ แต่ว่า damage อาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมใช้ทางด้านของค่าป้องกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไปเน้นทางด้านของ การ์ดฟ้าแล้วก็ Ultimate Damage ให้สูงขึ้นนะครับ อาจจะมีทุกคนอยากจะได้ damage เพิ่มขึ้นอาจจะต้องถอดเปลี่ยนบางชิ้นนะครับ แต่ถ้าเล่นเป็น3 Godki เนี่ยผมแนะนำทางด้านของรูปโกคู UI นะครับ ชิ้นแรกอันนี้จำเป็นมาก เพราะว่ามีค่าป้องกันเยอะแล้วก็ damage การ์ดฟ้ากับ Ultimate Damage ที่จำเป็นต้องใช้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน PVP ดีกว่านะครับ มาโกจิต้า
父さん、俺の力見てください。
โอ้หลบ perfect สลับตัด combo
相手になってやる。
โอ้เป็นเกม UI อีกแล้ว ตัวมันไม่เจ๋งแล้วนะ แต่ว่ามันน่ารำคาญนะเราจะต่อการ์ดไปเสียเลือดไม่ได้
懺悔の時だ。
เอ้า การ์ดขึ้นมือผิดใบ <laughs> ไปขึ้นอยู่อีกใบหนึ่งเพราะว่าตอนการ์ดเขียวเนี่ยมันจะสุ่มจั่ว2ใบนะทุกคน แป๊กเลย โอเคมาลำเคียวคืน จาก แต่ก่อนลำดาบตอนนี้ลำเคียวแล้วฮะ พัฒนาการ ฮึบ โอเค นี่ไงมันเท่ตรงที่มันถือเคียวตลอดเวลานี่แหละ สุดเลยครับ
やってみせる。
โอเค โดน โกคู UI ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ หลบ ฮึบ ตัด combo
自ら死
cover ครับ ตัวละครนี้ก็ cover ได้ดีนะ ตัดลูกแก้วตัดการ์ดเขา เจ๋งอยู่คล้ายๆกับ มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะที่ตัดลูกแก้วตัดการ์ดเขาตอน cover ลงมา แต่ผมนึกไม่ออก ฟิเซอร์เหลืองวะ โอเค cover change blast ได้ครับ เฮ้ย มันลำเคียวแล้วว่ากูมาแล้วการ์ดฟ้านั่นไง อือหือฟาดมาครึ่งจอตะกี้ การ์ดเขียว ขอคืนบ้างครั้งบอก การ์ดฟ้ามาการ์ดฟ้ากลับไม่โกง ฝั่งนี้มีดาบ และแสงปืนใหญ่ blast ไปหนึ่งที เปลี่ยน สไตล์ไปเลยฮึบ แท็บ ฮึบ แม่งมีโดคาบากิด้วย <laughs> ใช้การ์ดยังไงก็สู้มันไม่ได้ การ์ดฟ้าไปก่อนครับ โอเค ตุ้ม โดนไป เรียบร้อย
神を待たせ。
โอ้ยโดนล็อก main ability ด้วย เลือดเขาต่ำกว่า 50% ใช่ไหม พอจริงผม ก็ยังไม่ได้ชำนาญ unique นะครับต้องเล่นอีกสักพัก ถึงจะจำได้หมด
華々しく散るがいい。断罪。
อาศัยเล่นแล้วก็ มีอะไรเพิ่มเติมก็จำเพิ่มไป แล้วดูฉาก Ultimate Skill โอ้โหผมบอกเลยแทบจะเป็นอีกตัวนึงที่สวยที่สุดในเกมนะเพราะมันเปลี่ยนบรรยากาศรอบข้างๆให้มันดูมืดดูทึบขึ้นน่ะ
懺悔の。
โคตรเท่เลย นอกจากมึงจะถือเคียวมึงก็เฟี้ยวอีก และ unique gauge ผมเต็มครับ strike 1ใบเพื่อจั่ว ultimate skill ใหม่ แล้วอีกรอบหนึ่ง โชว์เข้าไปลูก ทำมาขายขนาดนี้ แล้วดูลูกสมุนโอ้โห คาคิโนเจโรจิสึ แล้ว ฟาดโอ้โหเต็มกำลังโคตรเท่เลยบอกเลย
俺の強さが未踏の高みへと至りつつある。
GG มา Fusion Warrior ผม อยากได้อีกสักตัวหนึ่ง <laughs> เริ่มโลภแล้วคือตัวมันเท่นะ แต่ว่ามันก็จะครบรอบเกมแล้วนะเดือนประมาณมิถุนาอีก3เดือนนะ ต้องดองเพชรแล้ว เดี๋ยวมี Legend Limited ใหม่มาตัดกำลังอีก แล้วผมคิดว่าก่อนครบรอบเนี่ยผมว่าโกจิต้า UL น่าจะวนกลับมาให้เปิดแล้ว ซึ่งแน่นอนครับผมก็ต้องเปิดอีกอยู่ดีเพราะมันเป็นลูกรัก ถึงมันจะกากแล้วก็เถอะ นี่ แต่ตอนนี้เก่งอยู่ อีก2เดือนค่อยว่ากัน
俺が相手だぜ。
ฮึบ โอ้โหนิ่งจัดโดนนี่ครับจังหวะนี้ โอเคผมยอมให้ทั้งเสียเลือดสักครึ่งหลอดเพื่อเป็นการลดที่คู่ต่อสู้ เฮ้ยเหมือนจะไม่ทัน โอเค โอ้โห เอาเรื่องจริงๆ หลุดคอมโบใช่ไหมไม่ใช่ แท็บ เปิดยากว่ะ ผมไม่ได้เล่นเกมนาน ฮึบ ไม่ได้เข้าเกมเลยนะคุณผู้ชม โอเคโดนตังจัง โจโจเลยจังหวะนี้ โจโจครึ่งหลอดเกือบตายบลาสชนครับ ล็อกหลบ
裁きの時だ。
มา เอ๊มันมีการ cover change แต่ว่ามันได้จากอะไรวะการ์ดเขียวหรือ main ability วะ ไลซิ่งได้ไปก่อนผมกลัวพลาดนะ จำไม่ได้แต่มันมีอยู่แต่มันอยู่ตรงส่วนไหนนี่แหละ <laughs> มันเยอะเกินจนเริ่มรวนเอ้าโดนเดาได้ครับ
おのれ。
หลบ ระวังมันล็อกตัวนะ ฮึบ โอ้โดนครับ เอาตัด combo นานไปหน่อยพ่อหนุ่ม การ์ดเขียวเลยจังหวะนี้การันตี1 kill การันตี1 kill แล้วไม่ cover change ด้วย หลับไปดิ ไหลกระแทกแบบต่อเนื่องแล้วคมสวิชตัวมาเป็นโกคูสีเขียวแบบปกติ
神を待たせる。
โกคูสีเขียวแบบปกติ เรามีจั่วไว2เลเวลจากที่เราเผชิญหน้ากับศัตรูนะ ก็คือเจอสีเขียวแล้วเขา cover อีกทีหนึ่งก็เหมือนเจอ2ตัวแล้ว ทำให้เรามี2เลเวล นอกจากนี้
懺悔の時だ。
เอาเคียวชูขึ้นฟ้าแล้ว slash ตึงจัด กด main ability unique gauge ผมเต็มนะเดี๋ยวผมจะเสกอีกสักใบ
そろ そろ消してやろう。
โอเคมี2ใบละกันพลาดใบแรกกันใบที่2เอาจริง เฮ้ยโหล perfect เชี่ยแล้ว เต็มเต็ม โอเคมาเลือกการ์ดฟ้า โอ้โหแรงเกินกูต้องเปิดเพิ่มอีกสักตัวแล้ว <laughs> บางจัด blast ชนครับ หลบ โอเคโดนสวย แล้วเปลี่ยนอากาศรอบข้างให้มืดมิด แล้วมาแล้วไง
神の怒り
เท่ชิบหาย
のみで味わえ。消え
ฟัน สวยจริงฮะ
俺の強さが未踏の高みへと至りつつある。
โอเคผมต้องคลิปผมอาจจะพูดฟังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะผมเป็นคน พูดไวพอตอนนี้ผมเอาเหล็กใส่ปากอีกน้ำลายมันจะไหลตลอดเวลานะผมต้อง อาจจะพูดไม่ชัดนะ โอ้ยหายไปเลยโกคู UI กูไอ้เหี้ยมึงเพิ่งเก่งได้กี่วันเอง มีสีเขียวใหม่มาไม่ให้มึงเล่นแล้ว แต่ว่าโกคู UI ก็เป็นลูกรักผม ผมจะทำยังไงดี ตอนนี้ลูกรักเต็มเกมไปหมดเลยฮะจัดทีมลำบากลำบาก ถึงจะมีระบบ leader นะแต่ว่า ไอ้พวก ultra นี่แม่งไม่ค่อยเข้าพวกกับใครเท่าไหร่ก็คือตาม tag ตัวเองเลยถ้าไม่ใช่ leader blast โอ้ยพุ่งมาเลยวะ โอเค เอาแย่แล้วสงสัย การ์ดเขียวความสามารถการ cover change มันยังเหลืออยู่ เขียวฟันหน้าไปดิ blast ไปก่อน ปะโถ กัด เขียวเต็มมือเลย ล็อกหลบตึงจัด ล็อกหลบแบบดิจิตอลแล้วกด main ability แบบไม่เสียดายฮะเพราะว่าเรามี อีก2ใบให้เหลือ เอ้าแกอย่างนั้นเหรอ เจอวิชาแยกเงาพันล่าง เจลุมกระทืบ
神の怒りのみ。
เวียงมาหาพี่เดี๋ยวพี่ รับจบไม่รับจบแล้วโอ้ยจบจริง ไอ้เหี้ยโกคูยูไอกูลูกรัก <laughs> ร่างแรกโดนการ์ดฟ้าใบเดียวตายร่าง2โดน ultimate ใบเดียวตายมึงทำมาทำไมวะเนี่ย ตอนนี้ก็เลือดเต็มหลอดเหมือนกันก็น่าจะตายเหมือนกัน ความแรงระดับ Cosmic Being <laughs> โอ้โห แต่เสียดายโกคู UI นายน่าจะ ถึกกว่านี้หน่อย ให้มันดูมีอะไรกว่านี้หน่อย ล็อกหลบ โดนครับ อุ้ยหลุดคอมโบ โอเคเป็นการ ตัด unique gauge เขาได้ละ ผมน่าจะต่อการ์ดได้ง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่ง มีการ์ดเขียวด้วย สวยจัด โอ้โหโดนครับ ปล่อยครั้งตายก็ได้นะ เฮ้ยเหมือนการ์ดเขาจะหมด สวย เจอเคียว สับหน้าไปดิ แล้วกด ชี้ดาบ
懺悔の時だ。
สับไปแล้ว สับแบบครึ่งจอวบ หลบ perfect อีกต่างหากแล้วจั่ว ultimate skill มาแบบนี้ยังไงล่ะ ก็คงต้องโดนแล้วล่ะ เฮ้ยขาคิโนเจโรจิสึสแลช มาเหล่าลูกกระจอก ไอ้ลุมกระทืบ
神の重みで
เวียงมาหาพี่รับจบนี่ไงสวยๆโอ้โหโคตรเท่เลย โอเคครับ GG
俺の強さは未踏の高みへと至りつつある。